สวัสดีครับพี่น้อง FC ช่อง Man ชาแนล นะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ วิดีโอนี้นะครับ สิพามาเฮ็ดส้มผักนะครับ แบบบ้านๆ ส้มผักอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ส่วนผสมก็มีนะครับ ผักหอมแบ่งนะครับ น้อยบ่ใหญ่ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ นะครับ เล็กใหญ่ปะปนกันไปนะครับ คันหัวใหญ่หลายมันก็สิได้เอามีดมากรีดตรงนี้เนาะ อันนี้เฮาแบบใส่พอดีเลยนะครับ ครับ อันนี้ตัดฮากออกเรียบร้อยนะครับ จะนำไปล้างเนาะ บักเขือก็หั่นเรียบร้อยแล้ว จะนำไปล้างนะครับ ล้างน้ำเกลือ นี่ผักก็จะเอาไปล้างนะครับ ล้างเรียบร้อยก็จะไปผึ่งให้มันแห้งนะครับ แล้วก็มาคั้นนะครับ คั้นเอาน้ำหืนออกนะครับ แล้วก็เอาเกลือผสมนะครับ แล้วก็ทำการล้างน้ำสะอาดเนาะ ล้างน้ำสะอาดออกเรียบร้อยปุ๊บ แล้วก็เอาใส่โหลนะครับ แล้วก็ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เลยนะครับ คืออันนี้นะครับพี่น้องครับ เป็นน้ำข้าวหม่าเนาะนะครับ นี่นะครับ น้ำข้าวหม่า ผมใส่อยู่ในการหม่าข้าวนะครับ หม่าข้าวอยู่รอบหนึ่งเนาะ ครับพี่น้อง นี่คือน้ำข้าวหม่าเนาะ บางคนว่ามันสาโทบ่เนาะ <laughs> บ่แม่นนะครับเด้อ นะครับ อันนี้ไม่ใช่น้ำสาโท แล้วก็ไม่ใช่น้ำมะพร้าวนะครับ เป็นน้ำซาวข้าวนะครับ น้ำข้าวหม่าเนาะนะครับ นี่ก็สิเป็นน้ำทั้งเทิง อันนี้ก็สิเป็นน้ำทั้งใต้มันขุ่นๆ แน่นะครับ นี่ก็คือส่วนผสม แล้วก็จะมีเกลือนะครับพี่น้องครับ หลังจากที่ตอนที่เฮาคั้นเนี่ยนะครับ ผักนี่คันยาวนะครับ ก็ตัดเคิ่ง หรือว่าจะเป็นตัดสามส่วนก็ได้นะครับ แล้วแต่มักเนาะ ผมก็สิประมาณตัดเคิ่งแล้วก็สิมาคั้นนะครับผม คั้นใส่เกลือแล้วก็ล้างน้ำสะอาดออกนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการปรุงนะครับ ก็จะมี คั้นเรียบร้อยแล้ว ล้างน้ำสะอาดแล้วก็สิมีน้ำข้าวหม่านะครับ น้ำข้าวหม่าแล้วก็สิใส่ข้าวนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวเฮานึ่งเฮานี่แหละนะครับผม ประมาณจัก นี่ประมาณจักค่านี่นะครับเนาะ นะครับ บ่หลายปานใดนะครับ ประมาณส่ำนี้แหละนะครับ ใส่ประมาณส่ำนี้ จักสองอันนะครับ ข้าวเหนียวเนาะนะครับ ผสมลงไปแล้วก็เอาเกลือ แล้วก็ผงแป้งนัวนะครับผม ชูรสตามชอบเนาะ บ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ได้เนาะนะครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป EP ต่อไป เดี๋ยวสิเอามาให้รับชมนะครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นเนาะครับ การเตรียมของไว้สำหรับการเฮ็ดผักดอง หรือว่าจะเป็นส้มผักอีสานบ้านของเฮานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เดี๋ยวติดตามรับชมอีกคลิปต่อไปนะครับ